และจากผลงานการแพ้โปลิศ เทโรนะคะทำให้เมืองทองไม่ชนะใครในลีก ห้า นัดนะคะส่งผลให้มาริโอ ยูรอฟสกี้เตรียมที่จะลาออกจากการคุมทีมในสัปดาห์หน้าค่ะ
Talk with the club, I, I think that this was the moment that for me to leave, but uh, because I am the, the, the guy who was born
หลังเกมนะคะ มาริโอยอมรับว่าสถานการณ์ของทีมยังไม่ดี
here as a player, and also I had the opportunity.
ขึ้นค่ะจริงๆเขาตั้งใจจะขอลาออกตั้งแต่นัดที่แพ้ บีจี
It was tough season, like I said before,
นะคะแต่ว่าบอร์ดบริหารยังเชื่อใจ
but this season is not uh,
และให้โอกาสทำทีมต่อแต่ว่าหลังจากนั้นก็ พยายามปรับวิธีทุกทาง
big question mark why many things happening.
แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นซึ่งก็ไม่ เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคง
It's difficult to give the answer, you know, as a coach.
ต้อง ถึงเวลาที่ บอกลาทีม
I talk with the club, I, I think that this was the moment that for me to leave.
แล้ว โดย ไทยลีกนัด หน้าที่จะเจอกับ พีทีประจวบในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั้นจะเป็นการสั่งลาแฟนบอลเมืองทองเขาอยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจค่ะ หลังจบเกมที่แพ้โปลิศ เทโรจนหล่นมาอยู่อันดับ สิบสอง นะคะเขาเรียกลูกทีมประชุมกว่า ยี่สิบ นาทีก่อนจะได้บทสรุปว่าไม่สามารถฝืนทำทีมต่อไปได้แล้วปัญหาของเมืองทองในปีนี้เห็นชัดคือสไตล์ pressing แล้วก็การเซตบอลทำเกมจากแดนหลังโดนคู่ต่อสู้จับทางไว้ได้หมด และแม้สถิติตลอด เก้า นัดในไทยลีกปีนี้เมืองทองจะเป็นทีมที่ส่งบอลค่าเฉลี่ยสูงสุดแต่ความเป็นจริงเป็นการส่งบอลแดนหลังไปมาที่ไม่สามารถขึ้นเกมไปถึงแดนบนได้ ส่วนนักเตะใหม่ที่เสริมเข้ามาก็ยังยกระดับทีมไม่ได้ทั้งโจฮาน่ารวมถึงเอกนิษฐ์ปัญญา และแข้งต่างชาติ คนเก่าๆก็พากันฟอร์มหลุดนะคะทั้งเฮนรี่เอนิเย่แล้วก็ซาดอร์มิซาเยฟ แม้จะดึงมิลวานรายวัชอดีตโค้ชทีมชาติมาช่วยสร้างเกมรับให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าผู้เล่นแนวรับยังมีจุดผิดพลาดจนเป็นเหตุให้เสียประตูค่ะยกเว้นลูคัสโฮชาผู้รักษาประตูที่ฟอร์มยังคงมาตรฐานนะคะ แต่ก็ไม่สามารถแบกรับแนวรับได้ทั้งหมดหลายคน วิจารณ์นะคะวิเคราะห์ว่าไม่ว่าโค้ชคนใดจะมาคุมก็ยากที่จะเปลี่ยนทิศทางการเล่นให้ดีขึ้นนะคะ การประกาศอำลาทีมล่วงหน้าของโค้ชมาริโอทำให้การ วิเคราะห์กันนะคะเขาบอกว่าเมืองทองน่าจะดันมิโลวานรายเยวัชที่เพิ่งเข้ามารับงานตำแหน่งประธานเทคนิคขึ้นมารับตำแหน่งเฮดโค้ชแทนในอนาคตนะคะก็ต้องดูว่ารายเยวัชจะขึ้นมาทำแทนยูรอฟสกี้จริงหรือไม่นะคะ